เรานั้นนะฮะจะมาสนทนาธรรมกันนะครับกันแบบว่าสดๆกันเลยนะฮะต้องขอกราบนมัสการนะครับพระแจ็คชยาพินันโดครับ
กราบนมัสการครับท่านครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพรโยมเจริญพร
โอ้ นี่
ครับ
ไม่น่าคิด
ดูท่านนี่สู้ผอมลงไปเยอะเลยนะฮะ
โอ้
หลวงพี่
ฉันมื้อเดียวใช่ไหมครับ
ฉันมื้อเดียวโยมฉันมื้อเดียว
แล้วฮะ มื้อเดียวเองเลยครับท่าน
ใช่โยม
แล้วคือฉันเป็นจานใช่ไหมครับ
ใช่โยมฉันเป็นจาน
จานอะไรครับผม
ไม่ใช่จานดาวเทียมนะโยมอย่าเล่นนะ โยมยังตลกเหมือนเดิมนะ หลวงพี่มาสงบนะโยม
โยมตั๊กโยม
โยมตั๊กก็ชอบแซวหลวงพี่
หลวงพี่มาสงบ
แซวว่าไงครับท่านแซวว่า
ชอบแซวว่าหลวงพี่ฉันเป็นจานแบบไม่ได้จานข้าวจานดาวเทียม
อ๋อ
นะฮะ
แล้วฉันมื้อเดียวอ่ะเป็นยังไง
แล้วท่าน
อันนี้
บ้าง
มีอีกมุกหนึ่งละโยม
เปล่า ไม่ใช่คือ
หลวงพี่มาบอกทางธรรมนะโยมนะ
พระแจ๊คอยากรู้ว่าฉันมื้อเดียวแล้วไหวไหม
ก็แรกๆก็จะไม่ชินนะโยมแต่จริงๆแล้วถ้าเรา หาอย่างอื่นทำอย่างที่หลวงพี่เคยบอกกับโยมวู้ดดี้ตอนที่สนทนาธรรมกันเมื่อวันก่อนเนี่ยนะก็เราก็มีกวาดลานวัดแล้วก็รวมถึงนั่งสมาธิทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เราคิดเองนั่นแหละว่าไหวไม่ไหว
อืม
จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้ว่าถ้าเรา มีสติมีปัญญาเนี่ยยังไงก็เราผ่านไปได้แน่นอนไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
อืมแล้วท่านปรับตัวได้ใช้เวลานานไหมคะที่จะปรับตัว เพราะว่าต้องฉันมื้อเดียว
ก็ใช้เวลานานไหม ก็ไม่นานนะโยมเพราะปกติการฉันมื้อเดียวก็คือเราก็ฉันที่ญาติโยมเขามาถวายทั้งหมดอ่ะแล้วเราก็ดูว่าแบบอะไรที่เรากินแล้วมันอิ่มมันมีความสุขก็ พอ หลังจากนั้นก็น้ำปานะเนี่ยก็ฉันได้ตอนช่วงเย็นแต่หลวงพี่ยังไม่ฉันเพราะน้ำตาลมันเยอะ
ค่ะ
อื
บอกกับโยมวู้ดดี้ไปเพราะว่ามันเดี๋ยวมันไม่ดีถ้าอ้วนมากก็ไม่ดีก็หลวงพี่ก็มีบอกพระที่วัดนะว่าอย่าฉันเยอะเพราะว่าเดี๋ยวสุขภาพเพราะจริงพระเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายมากกว่ามนุษย์ปกติทั่วไปเพราะว่าเขาก็ออกกำลังกายเขาก็คือแค่เดินตามวัดอะไรอย่าง
ม
ค่ะ
นี้
แล้วพระ
อืม
ทำอะไรก็คือกวาดลานวัด
ใช่กวาดถูที่วิหารอะไรอย่างเงี้ยโยม
แล้วกิจวัตรประจำวัน พอตื่นเช้าตื่นกี่โมงอะคะ
ตื่นตีสี่โยมตื่นตีสี่ก็ ส่งน้ำเสร็จก็ไปทำวัดเช้านะก็เข้าไปในโบสถ์ก็ไป อ่านบทสวดมนต์แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็กลับมา ที่กุฏิ6 โมงเช้าแล้วก็ไปบิณฑบาตหลวงพี่ก็บินวันแรกเลยบิณฑบาตวันแรกตอน
เป็นยังไงวันแรกเล่าให้ฟัง
ก็โยมก็ <coughs> ยังจำหลวงพี่ได้อยู่เพราะว่าคิ้วหลวงพี่ ยังไม่หมดเพราะหลวงพี่ไปสักคิ้วไง
อ๋อก่อน
ให้หลวงพี่เล่า
ไม่หมายถึง
ให้หลวงพี่เล่าให้ฟังว่าตอนที่พระท่านโกนคิ้วน่ะเกิดอะไรขึ้น
พระที่วัดท่านตอนนั้นหลวงพี่ยังเป็นนาคอยู่พระท่านก็โกนคิ้วคิ้วคิ้วแบบหลายรอบเกือบ5 นาทีพระก็บอกทำไมไม่ออก หลวงพี่ก็เลยอ๋อพระหลวงพี่สักคิ้วมา
อ๋อตอนที่หลวงพี่ไป
สักคิ้ว6 มิติ
ก่อนบวชสักคิ้ว
ใช่ หลวง
6
มา
พี่อยากจะบอกคนสักว่าสักได้ดีมากเข้ม
มิติ
ไม่ออกเลย
จริงๆไม่ออกเลยโยม
โยมฟินทำหรือเปล่าเอ่ย
โยมฟินทำ
โยมฟินของเราทำ
เพราะโยมฟินท่านตอนนั้นโยมฟินบอกหลวงพี่ว่าถ้าสักเนี่ยก็ เขาอยากให้เสริมโงเ่เฮงอะไรเงี้ยเห็นโยมฟินเขาบอกหลวงพี่นะ
อืม
ต้องบอกนิดนึงว่าการคล้องจีวรหรือการห่มผ้าเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหมือนกับบททดสอบเหมือนกันใช่ไหม
อืม
บางคนเนี่ยวันสองวันแรกในการเป็นพระเนี่ยจะทุกข์มากเอ๊ะมันข่มเพนและได้ค้นพบธรรมะอะไรจากการห่มจีวรไหมครับท่าน
ใช่โยม การห่มจีวรเนี่ยหลวงพี่ว่าเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าจีวรเนี่ย ช่วยอะไรได้หลายอย่างเลยนะเพราะตอนนั้นหลวงพี่ที่เคยบอกโยมวู้ดดี้ไปว่าหลวงพี่เป็นคนกลัวผีมากแต่การห่มจีวรแล้วเนี่ยเหมือนมีพลังในที่นี้คือเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องให้เกียรติผ้าเหลือง การที่เราทำคิดไม่ดีนิดนึงเนี่ยก็อาบัติแล้ว สิ่งสำคัญเลยคือจีวรเนี่ยช่วยให้มีสติมีปัญญาในการทำไม่ว่าเราจะจับจีวรไม่ให้หลุดหรือว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราต้อง จีวรนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากเราต้องดูแลให้ดี เพราะว่าเวลาเราไปไหนเราก็ต้องห่มคลุมใช่ไหมโยมถ้าอยู่วัดก็ห่มเฉียง
ครับ
อะไรประมาณนั้นโยม
เจอผี
โอ้ใช่
เจอผีเลย
อยากให้หลวงพี่
เจอผี
แต่ผีเป็น
เล่าหน่อย
ยังไงครับท่าน
ผีที่
เจอยังไงคะ
เล่าให้ครบเลยนะครับท่าน
เป็นผีเจ้าวาดโยมผีเจ้าวาดที่ท่านมรณภาพไปแล้วแต่ท่านมาดีนะท่านมาดีคือวันนั้นหลวงพี่เนี่ยเป็นนาคอยู่พอเป็นนาคปุ๊บก็
อ่า
โกนผมอะไรเสร็จแล้วเป็นนาควันรุ่งขึ้นก็จะบวชหลวงพี่ก็ขึ้นไปข้างบนที่กุฏิหลวงพี่เนี่ยอยู่ชั้น3เพราะว่าจริงเจ้าวาดเนี่ยเขาป่วยเขาต้องมีลิฟต์ หลวงพี่ก็เข้าไปในห้องเจ้าวาดแล้วมีเตียงเก่าๆของเจ้าวาดอยู่ แล้วหลวงพี่ก็ไปกราบสักพักหนึ่งก็ มีกลิ่นน้ำอบอ่ะ กลิ่นน้ำอบมาเลยโหหลวงพี่ก็ได้กลิ่นแล้วคิดว่าโอเคท่านมาดีไม่ได้อะไรมากปรากฏลิฟต์เปิดเอง3รอบหลวงพี่ไปนอนบ้านเลย
ตอนนั้นเป็นนาค
เป็นนาคอยู่หลวงพี่ไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าเสี่ยง
อ๋อเป็นนาคแล้วลิฟต์เปิดเอง
แล้วจนกระทั่งวันบวชวัน
โยม
ไม่กล้า
นั้น
ไม่กล้าเสี่ยงจริงโยมเอ้ย
เสี่ยง ลิฟต์เปิด3 รอบ
โอ้ไปตั้งแต่ลิฟต์แรกแล้วโยม
วันนั้นวันตอนที่ท่านบวชเนี่ยวันแรกเลยท่านเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เสร็จแล้วพอกลับไปเจอท่านอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับทุกคน ท่านก็เล่าเรื่องนี้ใหม่ให้ฟังแล้วท่านก็ปิดอยากให้ท่าน
ใช่ แต่พอห่มผ้าเหลืองปุ๊บเนี่ยวันนั้นวันบวชปุ๊บก็
อืม
เรานิ่งมากต่อให้มีกลิ่นมีเสียงอะไรงานศพเนี่ยมีทุกวันเลยหลวงพี่ก็ดูนะมองไปที่เมรุนะโอ้มนุษย์คนเราจริงแล้วจุดจบของมนุษย์เนาะคุณจะรวยคุณจะใหญ่โตแค่ไหน สุดท้ายก็ไปจบอยู่ที่นั่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำอะไรให้มันมีความสุขความเจริญอย่าไปเครียด ทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่คนเรามันเครียดปัญหาหลายอย่างเงินทอง ปัญหาครอบครัวมีลูกก่อนวัยอันควร บางทีถ้าเราเครียดเราไม่แก้ปัญหาหรือเราไม่ใช้สติเนี่ยมันก็ไม่ช่วยอะไร ถ้าเราเอาสติมาใช้อย่างเงี้ยมันก็จะดีกับตัวเอง
สุดท้ายผีคืออะไรนะท่านที่ท่านบอก
ผีเนี่ยไม่มีจริงโยมเพราะว่าถ้ามีเนี่ยคือเขาก็ ต้องเห็นรอยเท้าของผีแล้วใช่ไหมโยม
อืม
คุยกับหลวงพี่ไหมโยม
ฮะ ผมก็สบตากับท่านอยู่ฮะ
<laughs> ใช่โยมเพราะว่าจริงผี
คือผมซึ้งในรสธรรมะอยู่ครับผม
ใช่โยมก็ผีไม่มีจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเขาจะมาอย่างเงี้ยคือเรา
เชิญต่อ
มันไม่ใช่อะเราไปคิดไปเองเราปรุงแต่งไปเองเพราะว่า สมองเราคิดปุ๊บเราก็มองว่าโอ้น่าจะใช่แน่เลยจริงๆแล้วผีไม่มี พี่พูดกล้าพูดตรงนี้เลยนะแล้วก็อีกอย่างหลวงพี่ก็ ตาคนเราก็เหมือนกันตาเราเป็นกิเลสเวลาเรามองอะไรเราอยากได้อะไรหรือเราเพียงแค่เราหลับตาแล้วเรานึกถึงว่า มันสมควรไหม มันท้ายที่สุดแล้วหลวงพี่มาคือแค่จะมาบอกว่าให้มีสติและคิดเยอะๆมันคือเรื่องจริงเพราะแต่ก่อนหลวงพี่เนี่ยโอ้ตอนยังไม่บวชเนี่ยหนักมากเครียดมากมาทำรายการเช้าก็เครียดทำอะไรก็เครียดกลับบ้านไปก็ทุกข์ สุดท้ายแล้วเราคิดไปเองเราทำตัวเองทั้งนั้นเลย
ถึงมีนโยบายในทีม Woody World ว่าคิดว่าคงให้พระไม่ต้องจัดรายการเช้าแล้วเพราะว่า อาจจะทุกข์มากนะก็เลยกะจะให้บวชต่ออีกสักปีหนึ่ง
ใช่
แต่หลวงพี่
เห็นด้วยไหมครับท่าน
มีแนวโน้มไหมคะท่าน
อะไรนะโยม
เห็นด้วยไหมฮะ
โยม <laughs> หลวงพี่ว่าก็แล้วแต่
ตัดสิครับท่าน
อะไรนะโยม
ตัดกิเลสสิครับท่าน
ตัดผมโยมเลย
พูดถึงนี่หน่อยพูดถึงนี่หน่อย เมื่อกี้มันเป็นมุกนะครับคุณผู้ชมเป็นมุกเฉยๆนะฮะ
มุกนะโยมมุกนะโยม
มือถือท่านไม่ได้ใช้เลยอยากทีมงานบอกว่าอยากให้พูดถึงเรื่องของการที่ไม่ยึดติดกับมือถือเป็นยังไงบ้างครับท่านเผื่อคุณผู้ชมที่ดูอยู่
โอ้
เขาอาจจะไม่รู้ตัว
ใช่เพราะ
อยาก
ว่า
พลิกเลย
ให้
เขาทุกข์มากมือถือนี่ใช้แล้วทุกข์ยังไงฮะ
นะ
คือจริงๆแล้วมือถือเนี่ยก็จำเป็นที่ใช้ ในยามที่จำเป็นเพราะมือถือก็จำเป็นแต่เลือกที่จะใช้มากกว่าอย่างเช่นการเล่นมือถือมากการตื่นนอนมาเราต้องหยิบมือถือตลอดเวลาเลยมันก็ เหมือนกับเป็นทุกข์พอเราไปยุ่งเรื่องชาวบ้านมากเราก็ปวดหัวเอ้ยเดี๋ยวคนนู้นเป็นอย่างนี้เดี๋ยวคนนี้เป็นอย่างนี้มันก็กลายเป็นทุกข์เล่นโทรศัพท์ถ่ายคลิปแอปพลิเคชันตัวเองลงนู่นลงนี่
เอาทุกอย่างพาดพิงอ้นหมดเลย
ท่านคะ
ไม่หมายถึงว่า
แต่เราสร้างความสุขให้กับคนอื่นนะคะท่าน
ไม่แต่หมายถึงว่าโยมอ้นก็คือเล่นในเรื่องของเกี่ยวกับทำให้คนมีความสุขไงแต่ถ้าใครเล่นแล้วมีความทุกข์เงี้ยมันก็ไม่ดีอะเนาะพี่ก็เลยรู้สึกว่าพอไม่ได้ใช้โทรศัพท์บ่อยเนี่ยมันโอ้มันทำให้
ครับ
เรามีความคิดอย่างอื่นได้มากขึ้นจริงๆถ้าไม่เชื่อลองทำดู
หมายถึงว่าการที่ท่านไม่ได้ใช้มือถือตื่นมาตอนเช้าเนี่ย
ใช่
ท่านเจอกับอะไรบ้างที่ไม่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ตอนเป็นฆราวาส
สิ่งที่ท่านเจอคือ หลวงพี่ก็จะเห็นว่า วันนี้หลวงพี่ควรทำอะไรอย่างมีสติก่อนเพราะว่าการใช้มือถือเนี่ย ในมือถือมันมีโลกเยอะมาก โลกของอันนู้นอันนี้โลกของสัตว์ต่างๆโลกของอะไรโลกสิ่งไม่ดีที่จะทำให้เราแบบเสียหายสมมุติเราเปิดมาเจอของที่คนอื่นเขาอยากมีใช่ไหมเราก็เอาละไม่ทันแล้วเราต้องไปซื้อมั้งแล้วเดี๋ยวตามคนอื่นเขาไม่ทัน
อืม
โทรศัพท์เนี่ยก็เหมือนกันตามรุ่นนี้รุ่นนู้นจริงๆแล้วใช้ให้มันจำเป็นดีกว่าเพราะมันเดือดร้อนคนอื่นเขาด้วยเดือดร้อนพ่อแม่เราอีกมันก็กลายเป็นทุกข์อีก เพราะฉะนั้นทำอะไรจริงๆมันต้องมีสติอ่ะมันต้องดูว่าเราสมควรแล้วหรือยังอะไรเงี้ยโยม
เป็นยังไงครับพ่อเนาะ
แล้วท่านเก็บกดหรือเปล่าฮะ
เก็บกดเรื่องอะไรโยม
เก็บกดไหม
ท่านเก็บกดไหม
ท่านเก็บกดไหม
<laughs> เรื่องอะไรอะโยม
ไม่ใช่ท่านเก็บกดไหม
ไม่เก็บกดโยม
ฮะ
นี่จะต่อยพระเลยโยม
ไม่ใช่
หลวงพี่ยังไม่สึกนะโยมใจเย็นหลวงพี่จะไปอินเดียแล้ว
เก็บกดที่นั่ง
อ๋อนั่งไม่
สมาธิ
กดที่เป็นล่มน่ะเก็บกดไหมปิดเก็บกดเป็นมุกครับเป็นมุก
เก็บ ท่านเก็บกดไหม
เป็นมุกค่ะท่าน
เออ
โอ้ตายแล้วโยมเดี๋ยวหลวงพี่จดก่อน
เดี๋ยวหลวงพี่จด
มุกตอนบวชเก็บล่มปิดล่มเก็บกดเก็บกด
หลวงพี่ ตอน
แต่ต้อง
ล่มเก็บ
บวชหลวงพี่
เก็บกดต้องธุดงค์ไงถึงได้เก็บกด
กดเออ
ฝนไม่ได้ตกโยมหลวงพี่
พูดถึงการธุดงค์แล้วเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยท่านจะเริ่มเรียกว่ามินิธุดงค์
ใช่โยม
แบบสั้นๆไม่กี่วันที่ประเทศอินเดีย ไปยังดินแดนพุทธภูมินะครับที่พระพุทธเจ้านั้นท่านทรงตรัสรู้ที่พุทธคยา
ใช่โยมพรุ่งนี้ก็ไป8 โมงเช้าโยม
อินเดียไม่เคยไปด้วย
โอ้ครั้งในชีวิตเลยโยมก็ดีใจมากๆถือว่าเป็น บุญของโยมวู้ดดี้เลยนะที่ให้หลวงพี่ได้ไปที่อินเดียแล้วก็ขอให้โยมวู้ดดี้เนี่ยแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทีมพิธีกรทุกคนทีมงานทุกคนตื่นมาคุยขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็หน้าที่การงานมีสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็หลวงพี่เนี่ยก็จะตั้งใจทำบุญแล้วก็ปฏิบัติธรรมแล้วก็ทุกคนก็จะได้บุญตรงนั้นนะ
เชื่อว่าเช้าวันนี้คุณผู้ชม
แฟนรายการนะโยมนะเจริญพรนะโยม
ท่าน
นี่นอกจากที่เราจะนิมนต์พระแจ็คมาแล้วแต่หลังจากที่สนทนาธรรมกับท่านเราได้รับความสุขแค่ฟังท่านพูดเราก็ยิ้มเราก็เลยคิดว่าวันนี้เช้านี้ทุกคนที่ติดตามชมอยู่เชื่อว่าคงจะได้รับความสุขกลับไป การมีความสุขทุกวันแบบพระแจ็คเนี่ยมันจะช่วยทำให้ชีวิตเรามันสดใสจริงๆนะครับ
ใช่
วันนี้ขอกราบนมัสการนะครับพระแจ็ค
ได้โยม
ครั้งหนึ่งนะที่มา
เจริญพรโยม
สนทนาธรรมกับเรานะฮะและเดี๋ยวมาคอยติดตาม ความเคลื่อนไหวของพระแจ็คนะครับเพราะหลายคนโดยเฉพาะแฟนคลับเนี่ยอยากรู้เหลือเกินว่าท่านจะไปยังไงต่อนะครับอินเดียวันพรุ่งนี้ประมาณ
ค่ะ
3-4 วันนะครับส่วนกำหนดศึกนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเมื่อไหร่
ค่ะ
ได้
อ่ะ
นะครับ
โยม
ค่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
ดูกันจบเรียบร้อยใช่ไหมครับใจเย็นๆก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะฮะกด Subscribe ก่อนเลยนะครับด้านล่างนี้นะฮะแล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไปเชื่อผมกดเลยครับ